สวัสดีครับ อันนี้ก็นะครับมาให้ดูผลทดสอบนะครับ เมื่อเอา RX 7900 XTX Reference นะครับ แกะออกมา หมดประกันเปล่าไม่รู้นะ แต่ไม่น่าหมดเพราะว่ามันไม่มีวอยนะครับ ก็คือแกะออกมาเปลี่ยน เปลี่ยนตัว Thermal Pad อันนี้ขอเรียกเป็น Thermal Pad นะครับ เขาเรียกว่า Honeywell รหัสก็คือ พี ที เอ็ม เจ็ดเก้าห้าศูนย์ ที่สั่งมาจากจีนนะครับร้อยกว่าบาทเองนะครับ อันนี้ก็ตัดเท่าหน้าตัวชิปของตัวไดของ RX 7900 XTX นะครับ ก็คือเนี่ยตัด ตัวลักษณะแผ่นเนี่ย มันจะไม่ใช่เป็นซิลิโคน เหมือนซิลิโคนทั่วไปที่ที่ใช้ทาเป็นหลอดกันแล้วก็ทาแล้วก็ปาด อันนี้มันจะเป็นแผ่น Thermal Pad เลยนะครับ เนื้อจะเป็นอย่างนี้ ตัวนี้ก็ผมก็ซื้อมาลองเพราะว่า ตัว RX 7900 XTX ของผมเนี่ย มันมีปัญหา Hotspot ตอนเนี้ย ซึ่งแต่เดิมเนี่ยครับ พอรันในเกมเนี่ย ไม่ว่าคือเอางี้ก่อนตัว RX 7900 XTX ตัว Reference เนี่ยครับ บางคนเนี่ยข่าวตามที่ปล่อยมาเนาะบางคนมันมีปัญหาตัว Vapor Chamber ก็คือตัวซิงค์นะครับ ตัว Vapor Chamber นะครับ ที่มันออกแบบมามันมีปัญหา ซึ่ง อ่ามันจะทำให้ตัวปัญหาที่เจอคือ Hotspot นะครับ Hotspot GPU Hotspot Temperature เนี่ย บางคนเจอโดดไปที่ หนึ่งร้อยสิบ องศา ไม่ว่าจะตั้งเสียบเป็นแนวนอนหรือว่าแนวตั้งก็มีปัญหาเหมือนกัน บางคนก็เจอปัญหาเสียบแนวตั้งก็อุณหภูมิอย่างเงี้ย อุณหภูมิลดลง แนวนอนอุณหภูมิมากขึ้น มันมันเป็นปัญหาของอ่า เฉพาะรุ่น reference นะครับ แต่ว่าของผมเนี่ย มันไม่มีปัญหาผมลองนะทั้งแนวตั้งแนวนอน Hotspot ผมผมนะครับ เวลาเล่นเกมเนี่ย มันจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสาม องศา กลางวันวันที่ร้อนๆนะครับ หน้าร้อนตอนนี้สงกรานต์นะครับ หนึ่งร้อยสาม องศา นะครับ ทีเนี้ยผมก็ซื้อเจ้า พี ที เอ็ม ตัวนี้นะครับ Thermal Pad มาเปลี่ยน Honeywell PTM นะครับ เจ็ดเก้าห้าศูนย์ ก็ การรื้อก็ดูจากวิดีโอ teardown ของ Gamer Nexus นะครับของ Steve นะครับ ซึ่งตอนนี้ผม รันเข้าไปในเกมอยู่ Hotspot ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้า องศาเอง แต่มันอาจจะเย็นลงเพราะว่าตอนนี้ผม เคสผมเปิดอยู่ แล้วอยู่ในห้องแอร์ด้วย มันอาจจะมันอาจจะเย็นขึ้นนะครับ เนี่ย ตอนนี้ผมลอง เปิด Assassin's Creed Mirage อยู่นะครับ เนี่ยอยู่ในเกมเลย นะครับ เนี่ยก็ปรับสุด เต็มที่เลยครับ นี่เลย เดินไปเดินมานะครับ อุณหภูมิที่เห็นก็คือ Hotspot นะครับ คือจากตอนนั้นนะมัน ร้อยสาม ลดมาเหลือ แปดสิบห้า แปดสิบหก เอง แต่ทีเนี้ย ถ้าปิดเคสเข้าไปนะครับ มันอาจจะโดดไปถึงอาจจะอุณหภูมิอาจจะโดดขึ้นกว่านี้อีก อาจจะถึงใกล้ๆ เก้าสิบ แต่เท่าที่เห็นสังเกตคืออุณหภูมิ Hotspot GPU Hotspot ของ RX 7900 XTX อะครับ ลดไปสิบองศากว่าเลย นะครับ ถามว่า Hotspot นะครับ ที่ หนึ่งร้อย องศามีปัญหาอะไรไหม ก็คงไม่น่ามีปัญหาเขาออกแบบมาอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าถ้ามันโดดไปถึง ร้อยสิบอะแสดงว่า sink คุณมีปัญหา ถ้าร้อยเดียวยังโอเค แต่ผมก็อยากอยากซนไงอยากเปลี่ยน อยากเปลี่ยนอยากเห็นอุณหภูมิลดลงเพื่อความสบายใจก็คือ อันนี้คือผลที่ได้นะครับ ถ้าใครใครอยากจะไปทำตามนะครับ ก็ แบกรับความเสี่ยงเอง เรียนรู้นะครับ วิธีการถอดตัว sink รวมถึงประกันเองนะครับ อันนี้ผมของผมเองนะครับ ไม่ไม่รับผิดชอบอะไรนะครับ เรียนรู้เองทำเองนะครับ ผมรับผลเองนะ แต่มาไกด์ให้เฉยๆวันนี้ก็คือมันลดได้เป็นสิบองศาเลย เพราะว่า คือผมไม่ได้ถ่ายรูปไว้ก็คือใน sink ไอตัวซิลิโคนเดิมที่มาจากโรงงานมาจาก AMD อะครับ ก็คือ พอเปิดเข้ามาเปิดไปแล้วเนี่ย ตัวเขาเรียกว่าอะไรอะตัวซิลิโคนนะครับ ที่มาจากโรงงานแข็งแข็งแข็งและแห้งนะครับ แสดงว่ามันเลยส่งผลให้ปัญหาอุณหภูมิ GPU Hotspot เนี่ย มันสูงขึ้น มันปัญหาของซิลิโคนของผมอะนะครับ โชคดีไงว่า sink ไม่มีปัญหาเจอเจอปัญหาตัวซิลิโคนแทนนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนตัว Thermal Pad เป็น Honeywell พี ที PTM 7950 ก็เลยดีขึ้นนะครับ ก็เบื้องต้นก็ guideline ประมาณนี้ครับผม ใครอยากลองก็ไปศึกษาหาข้อมูลดูนะครับสำหรับคนที่ถือ RX 7900 XTX MBA หรือตัว Reference นะครับผม วันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม